ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับ นี่เลย ที่สวนทุเรียนหมานบุรีรัมย์ครับ อากาศเย็นนะฮะ ดูหมอก ภาพบรรยากาศ มาสวนทุเรียนครับเช้าๆ วันนี้วันที่ 22 มกราคม 2566 ครับ เวลา 1:05 น.ครับ วันอาทิตย์ครับ มาเยี่ยมชมสวนทุเรียน ตัวนี้ก็2 ปีกับอีก ประมาณนะฮะ2 ปีกับอีกประมาณ3 เดือน หมอนทองครับ150 ต้น ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างสลับกันไปครับ มือใหม่นะฮะ มือใหม่หัดทำทุเรียน เสริมรากด้วยครับต้น มีเสริมรากด้วยนะครับ บางต้นก็ได้เสริมบางต้นก็ไม่ได้เสริมครับ สวัสดีครับผมหมานบุรีรัมย์ครับ อากาศเย็นๆเช้าๆครับที่ดอนอะรางอำเภอหนองกี่ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบ หยิกๆงอๆ ออกมาเช้าๆอากาศเย็นครับประมาณ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 18-19 องศาครับ ไปเรื่อยๆครับ หมอนทองครับ นี่150 ต้น มากับรถคู่ใจครับ Toyota Mighty X สีน้ำเงิน คู่ใจเลยคันนี้ โอ้โหหมอกลงจัดเลยครับที่ไร่ ที่สวน ภาพบรรยากาศเช้าๆครับสดใสครับสดชื่นอากาศเย็นๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ